ที่วัดพะเนียงแตกครับก็จะมีเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีความเก่งกล้าทางด้านวิทยาคม สามารถที่จะปลุกเสกนะครับ เครื่องรางของขลังเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนในพื้นที่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปที่วัดพะเนียงแตกที่อยู่ที่จังหวัดนครปฐม จริงๆแล้ววัดพะเนียงแตกนี้ก็จะมี สถานที่สำคัญนะครับ คือรูปปั้นของหลวงพ่อทาองค์ใหญ่ นะครับซึ่งมีความเชื่อในเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์รวมถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน นะครับ ซึ่งวัดนี้ก็จะเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งเนาะในจังหวัดนครปฐมนะครับ วัดแห่งนี้นะครับก็มีความเป็นมาที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า มีพระครูอุตรการบดีนะครับ นามเดิมก็คือวันนะครับ หรือหลวงพ่อทานะครับ ซึ่งท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเกิดราวประมาณปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วท่านก็ มีบรรพบุรุษสืบเชื้อสายนะครับ เป็นชาวลาวนะครับ และท่านก็มีบุตรคนโตนะครับ มีน้องชายสามคน ซึ่งได้รับบรรพชาเป็นสามเณรนะครับในช่วงประมาณปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่นะครับ จากนั้นท่านก็อุปสมบทในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้านะครับ แล้วท่านหลวงพ่อทาท่านก็ได้ออกจารึกนะครับ ถึงปีประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็จึง ได้มาจำพรรษานะครับที่วัดปทุมคงคารามนะครับหรือชื่อในปัจจุบันเนาะที่เรารู้จักกันดีก็คือวัดพะเนียงแตกจริงๆแล้ววัดปทุมคงคารามนี้เป็นวัดร้างนะครับในขณะนั้นนะครับต่อมาก็มีการบูรณะนะครับมีการสร้างวัดนะครับที่ชื่อว่าวัด พะเนียงแตกนะครับต่อมาเนี่ยนะครับหลวงพ่อทาก็ได้รับการแต่งตั้งนะครับจากพระปฐมเจติยานุรัตน์นะครับหรือหลวงพ่อกำนะครับให้ดำรงตำแหน่งฐานานุกรรมนะครับของพระธรรมวินัยนะครับจนถึงวันที่สองมิถุนายนสองพันสี่ร้อยสามสิบสองพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าก็โปรดพระราชทานสัญญาบัตรนะครับไตรผ้าสนับแพรพัดยศและเครื่องประกอบสมณศักดิ์ตั้งเป็นพระครูอุตรการบดีทิศเหนือเจ้าคณะรองเมืองนครชัยศรีนะครับซึ่งต่อมาท่านก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับเป็นเจ้าคณะแขวงกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม นะครับแล้วก็ท่านก็มรณภาพนะครับด้วยโรคชรานะครับเมื่อวันที่สี่ตุลาคมพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้านะครับก็รวมสิริอายุได้ประมาณแปดสิบสามปีนะครับ จริงๆที่วัดพะเนียงแตกนะครับมีเรื่องเล่าของหลวงพ่อทานะครับแล้วก็น้องชายของท่านนะครับก็คือหลวงพ่อคำนะครับจริงๆหลวงพ่อคำนี้นะครับก็อยู่ที่วัดหนองเสืออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นวัดร้างนะครับก็ มีเรื่องเล่าว่าท่านหลวงพ่อทาเนี่ยนะครับท่านเป็นเกจิอาจารย์ในสายสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็มีพลังจิตที่แก่กล้านะครับแล้วก็เป็นพระเกจิในจังหวัดนครปฐมเนี่ยที่ กษัตริย์เนี่ยนะครับให้ความสำคัญแล้วก็อัญเชิญท่านเนี่ยนะครับไปในกรุงเทพเนาะนะครับเพื่อพุทธาภิเษกสิ่งต่างๆโดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับท่านก็ได้รับเชิญไปหรือในสมัยรหกนะครับก็เหรียญหลวงพ่อทาเนี่ยก็เป็นเหรียญที่ ใช้แจกข้าราชบริพารนะครับโดยโดยเฉพาะคณะเสือป่าเนี่ยนะครับก็เป็นเหรียญของท่านเหมือนกันนะครับแล้วก็ หลวงพ่อทานะครับท่านก็ได้ไป เขาเรียกว่าไปนิมนต์นะครับรับเชิญไปในที่ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเครื่องรางของขลังแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ จริงๆแล้วนะครับ หลวงพ่อทานี่เกิดในรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นราวคราวเดียวกันกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับในยุคสมัยนั้นเนี่ยนะครับตอนที่ยังไม่มรณภาพเนี่ยนะครับหลวงพ่อทานี่ดังกว่าหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นตำนานที่ ถูกเล่ากันมานะครับแล้วก็ ด้วยความที่ท่านมี ความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาคมต่างๆเนี่ยก็มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นเกจิพระอาจารย์หลวงพ่อดังๆหลายๆท่านเนี่ยมาฝากตัวเป็นศิษย์นะครับ อาทิหลวงพ่อแช่มนะครับ วัดตากล้องหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดนะครับหรือหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับก็มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับเพราะว่า ในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับด้วยชื่อเสียงของท่านนะครับด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของท่านในการปลุกเสกพระเครื่องนะครับทำให้วัดเนี่ยนะครับมีการเจริญเติบโตมากมีพระมาจำพรรษาที่เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับ ทุกปีนะครับที่จะเข้ามาจำพรรษาที่นี่นะครับถือว่าเป็นวัดใหญ่ที่มีความสำคัญแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าท่านก็มักจะได้รับเชิญจากบรรดากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกนะครับให้เข้าไปในวัดพระแก้วนะครับหรือเข้าไปในวัดบวรเพื่อที่จะทำการปลุกเสกนะครับเครื่องรางของขลังนะครับหรือทำพิธีพุทธาภิเษกที่เกี่ยวข้องกับพระเครื่องต่างๆนะครับก็เป็นหนึ่งในเกจิดังของจังหวัดนครปฐมนะครับที่ได้รับการยอมรับนะครับผม เราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ บนเส้นทางถนนเพชรเกษมนะครับเราก็จะมุ่งหน้าตรงไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะผ่านอำเภอนครชัยศรีนะครับผม สวัสดีครับเราก็มาถึงแล้วนะครับที่วัดพะเนียงแตกหลวงพ่อทานะครับ ตอนนี้เราจะมาตามรอยหลวงพ่อทาหลวงพ่อคำนะครับ ที่วัดหนองเสือเนาะเดี๋ยวเราจะไปวัดหนองเสือกันต่อนะครับ จริงๆจะพูดถึงเกจิในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในตอนต้นๆนะครับ รอห้ารอหก ก็จะต้องพูดถึงหลวงพ่อทา นะครับซึ่งท่านก็มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มี ความเขาเรียกว่ามีคนเคารพศรัทธาเป็นจำนวนมากนะครับผมให้ดูบริเวณวัดนะครับ นี่ครับก็จะมีนะครับอันนี้เหรียญของหลวงพ่อทานะครับแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุขร่ำรวยเงินทองหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกอำเภอปฐมนะครับ นี่เป็น บริเวณโดยรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณข้างในกันนะครับ จะมีบูชาพระพิฆเนศพระราหูนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับพระราหู พระพิฆเนศนะครับ ให้ดูนะ ก็เป็นพายมงคลเนาะ เนี่ยเขาให้ลอดท้องช้าง นี่ลอดท้องช้าง ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเขาบอกนี้เดี๋ยวนะตรงนี้ได้ ยันของหลวงพ่อทาแล้วกัน เพื่อตอนเช้าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเดี๋ยวเข้าไปในบริเวณภายในบริเวณนะ นะครับมีที่ให้เราทำบุญเยอะเลย มีปิดทองหลวงพ่อทา นะครับ นี่ ขนมจีนโบราณ วัดพะเนียงแตกเก่าแก่หลวงพ่อทาแน่อาคมขลังสุดยอดวัตถุมงคลตังดังชาวบ้านรวมพลังสามัคคีตำแป้งขนมจีนโบราณสืบสานวัฒนธรรมประเพณี นี่ก็เป็นชาปกาล มาถึงเราก็ต้องบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับใครไม่มีก็สามารถสแกนได้นะครับ ที่เป็นบริเวณดอกไม้ธูปเทียนนะครับเอามา ไปไหว้แล้วก็ปิดทองกันนะครับโอ้โหนี่เซียมซียักษ์ จัดมาก มันเป็นสีครับ สวยงามนะครับแล้วก็ไปปิดทองนะครับ ในวัดก็จะมีนะครับรูปจำลองของหลวงพ่อทานะครับหลวงปู่สุขอดีตเจ้าวาดรูปแรกเลยนะของวัดพะเนียงแตก อันนี้หลวงปู่สุขแล้วก็มีมีหลวงปู่ยงหลวงพ่อยงนะครับปฏิกา โตนะครับอันนี้รูปที่เจ็ดของวัดพะเนียงแตก
มีเมตตา
ครับ พอดีโอ้หลวงพ่อทานี้เป็นเจ้าวาดองค์ที่สอง
ค่ะ
นี่ หลวงพ่อทานะครับร้อยกว่าปีแล้วนะครับที่ท่าน ได้ละสังขารนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อสมเร็จนะครับ นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลวงพ่อที่ให้พรนะครับ โชคลาภมากมีค้าขายกำไรดีการศึกษาสำเร็จการงานรุ่งเรืองก้าวหน้าอายุยั่งยืนยาวสุขภาพแข็งแรง ดวงเฮงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น รูปของท่านนะครับ ก็จะมีเป็นภาพของหลวงพ่อทานะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกองค์พระปฐมเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์มีพระเถราประจำทิศคอยรักษา ทั้งสี่ทิศประจำองค์คงภาวนาอุตรการบดีทารูปหนึ่งประจำองค์ขมังเวกกึกก้องเกรียงไกรสร้างเหรียญหล่อกันภัยไม่ตายโหงทั้งปิดตาเกอเดี่ยวเหนี่ยวอยู่ยงชื่อยังคงบันทึกไว้ไร้เทียมทาน สร้างตะกรุดไม้ลวกมหาอุดกันอาวุธศาสตรามามาอาจหารช่วยปกป้องผองภัยมาแผ้วพานเป็นตำนานเล่าขานนานร้อยปีนะครับ จะเป็นเรื่องราวของท่าน นะครับนี่ก็จะเป็น หลวงพ่อทาอันนี้จะเป็นเหรียญของท่านนะครับที่เก็บเอาไว้นะครับ หลวงพ่อสมเด็จนี้ เป็นพระประธานอุโบสถนะครับซึ่งอยู่ในอุโบสถหลังเก่าเนี่ยอายุกว่าสองร้อยปีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปของท่านครับ เป็นหลัง พาวัดพะเนียงแตก ด้านหน้าข้างในก็จะเป็น เพราะว่าอยู่ในอุโบสถหลังเก่า นี่ก็เครื่องรางของท่านนะครับเหรียญหล่อรุ่นที่หนึ่งสองตะกรุดไม้ไผ่ตันแล้วก็พระปิดตาตัวเดียวนี่ของท่าน นี่เลย ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น ภาพของท่านนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพของหลวงพ่อทานะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐมนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองนะครับ รูปหล่อของท่านนะครับจริงๆท่านเกิดเมื่อพศสองพันสามร้อยหกสิบหกนะครับแล้วก็มรณภาพสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ทีนี้หลังจากที่เราไหว้พระนะครับในพระอุโบสถเสร็จนะครับก็บอกว่าให้เชิญลอดใต้มณฑปหลวงพ่อสำเร็จนะครับขอพรหลวงปู่ฤาษีทันใจ ชมถ้ำพระเวสสันดรนะครับที่วัดพะเนียงแตกตำบลมาบแคอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปดูนะ ลอดใต้อุโบสถ โอ้ บริเวณข้างในก็จะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับพระเวสสันดรนะครับตั้งแต่กันที่หนึ่งถึงกันสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหลายๆกันเลยเนาะนะครับที่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็จะเป็นคาถาบูชาพ่อปู่ฤาษีสำเร็จทันใจนะครับแล้วก็หลวงปู่ฤาษีอัคนีเทพนะครับ นี่ก็จะเป็น พื้นที่เนาะที่ ทำให้เราได้เห็นนะครับ นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นการต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การกำเนิดของพระพุทธเจ้านะครับใน ชาติต่างๆนะครับ มีการกุมารการมัตสีการสักกบันนะครับ การหิมพานต์นะครับการทศพร ทานกันนะครับ การมหา พลนะครับอันนี้ก็จะเป็น สำคัญสำคัญนะครับอันนี้ก็เป็นชูชกนะครับอ่านี่ก็เป็นชูชกกันที่เกี่ยวข้องกับกันหาชาลีนะครับใน ตำนานเวสสันดรชาดกนะครับ นะครับนี่เราก็ลอดใต้มณฑปนะครับ เราก็จะโผล่ขึ้นมาบริเวณตรงนี้นะครับ ที่เป็นที่ของการเขาเรียกว่า อธิษฐานขอพรนะครับอันนี้ก็คือเป็น พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับ นะครับเราก็จะมีเรื่องราวเนาะนะครับ ของวัดพะเนียงแตกนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับที่เจ้าอาวาสในแต่ละ ในแต่ละรุ่นในแต่ละปีนะครับก็ ทำนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องรางของขลัง นะครับของท่านนะครับมีตะกรุดไม้ลวกหลวงพ่อทาพระปิดตานะครับพิมพ์เกอเดี่ยวพิมพ์โต๊ะกังพิมพ์สามเกอ มีเหรียญหล่อรุ่นสามหลวงพ่อทานะครับแล้วก็ มีเหรียญหล่อรุ่นสองหลวงพ่อทานะครับแล้วก็ มีเหรียญหล่อรุ่นที่หนึ่งมะอาอุของหลวงพ่อทานะครับ นี่เป็นวัตถุมงคลของท่านซึ่งหาได้ยากเลยนะครับไม่ค่อยมีแล้วนะครับผม มีแต่รุ่นหลังๆแล้วนะครับ เหรียญเหมือนกันนะครับสุดยอดพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ นะครับก็จะมีเหรียญของท่านนะครับหลายๆรุ่นเลยนะครับเป็นวัตถุมงคล นะครับของท่านนะครับ นะครับตรงนี้ก็ให้ดูนะครับว่าเยอะมากเลยนะครับแล้วก็หาได้ยากด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลนะครับ ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะ เป็นพื้นที่สำหรับวัตถุมงคลนะครับ จะเป็น เรื่องของเจ้าภาพมหรสพงานประจำปีนะครับถ้าใครจะเอาอะไรมาร่วมพิธีเนาะมีลำเพลินลำวงลิเกภาพยนตร์นะ นี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะ นี่ก็เป็นบริเวณข้างนอกแล้วนะครับมีกำไลด้วยนะ ทองคำนำโชค ก็เป็นบรรยากาศบริเวณวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหลวงพ่อทาองค์ใหญ่เลยนะครับ หลังจากไหว้พระนะครับในพระอุโบสถเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่รูปปั้นของหลวงพ่อทานะครับเป็นรูปปั้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในวัดพะเนียงแตกนะครับผม จริงวัดนี้นะครับค่อนข้างใหญ่แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นเลยนะครับมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ทุกคนได้กราบไหว้บูชานี้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ บรรยากาศนี้ก็ติดแม่น้ำด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันเนาะ ครับ นี่เราก็ต้องเดินเข้าไปข้างในนะครับ ข้างในนี้ก็จะมี รูปปั้นของหลวงพ่อทาองค์ใหญ่นะครับผม นะครับ ตามผมมานะครับ นะครับเราก็จะเดินผ่านซุ้มต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมีศาลากองบริการหลวงพ่อทาองค์ใหญ่นะครับหลวงพ่อทาองค์ใหญ่อนุสรณ์นะครับใครที่อยากจะแก้บนภาพยนตร์หมอลำอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถแก้บนถวายที่นี่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำขวัญของวัดพะเนียงนะครับวัดพะเนียงแตกเก่าแก่หลวงพ่อทาแน่อาคมขลังสุดยอดวัตถุมงคลดังชาวบ้านรวมพลังสามัคคีตำแป้งขนมจีนโบราณสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงของท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะครับก็จะมีคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของปืนใหญ่นะครับแล้วก็ เป็นเสือมหาอำนาจนะครับคาถาบูชา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะอิพุทโธนะโมพุทธายะพยัคฆพยัคฆาสุจิอะอุ นี่ครับคือหลวงพ่อทานะครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับผม คิดถึงแบบรูปปั้นของหลวงพ่อคูณเนาะหลวงพ่อสมหวังหรือว่าหลวงพ่อ อ่า หลวงพ่อลุ่งนะครับวัดท่ากระบือก็จะสร้างลักษณะใหญ่โตคล้ายๆกัน เป็นระฆังทองนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบริเวณ ให้เห็นนะครับความใหญ่โตของท่านนะครับ ครับหลวงพ่อทานะครับ นี่ดีกว่า ผมจะพามาดู ที่จุดประทัดนะครับ จริงๆอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยเนาะนะครับก็คือสถานที่สำหรับจุดประทัดนะครับเพราะว่า คำว่าพะเนียงแตกนี่นะครับมีความสัมพันธ์กับเรื่องของ นะครับ ปาฏิหาริย์ของท่านเนาะนะครับเมื่อครั้งที่ มีวัยรุ่นเนี่ยนะครับก็มาจุดพลุไฟนะครับ พลุไฟพะเนียงต่างๆนะครับแต่ว่าท่านก็เอามือไปปิดนะครับที่ช่องของพลุนะครับแล้วทำให้พลุเกิดการระเบิดแต่ท่านไม่เป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เราเรียกว่าพะเนียงแตกนะครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปของหลวงพ่อทาองค์ใหญ่นะครับ จริงๆแล้วนะครับก็ ท่านก็มีประวัติความเป็นมานะครับ เรื่องของการเกิดนะครับ ก็คือหลวงพ่อทานี่เกิดประมาณปี สองพันสามร้อยหกสิบหก นะครับ ปีมะแม่นะครับ ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เมื่ออายุได้หกขวบนะครับ บิดามารดาของท่านก็ได้พามาฝากตัวเป็นศิษย์อยู่ที่วัดบ้านค้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ต่อมาเมื่อหลวงพ่อทามีอายุได้ สิบสาม ปีก็ได้บรรพชนเป็นสามเณรจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบหก นะครับ เมื่อท่านอายุได้ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ก็ได้ทำการอุปสมบทโดยมีหลวงพ่อทานวัดบ้านค้องเป็นพระอุปัชฌาย์และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด หลวงพ่อทาอายุได้ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ปี ก็ได้เดินทางธุดงค์ผ่านมาที่ตำบลพะเนียงแตกในอดีต แต่ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นตำบลมาบแค และหลวงพ่อทาก็ได้รับอาราธนาจากชาวบ้านให้เป็นเจ้าอาวาสปกครองดูแลวัดพะเนียงแตกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง รวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า ปี นะครับ แล้วก็หลวงพ่อทาก็ได้ดำรงตำแหน่งปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะรองเมืองนครชัยศรี และดำรงตำแหน่งเจ้าคณะแขวงอำเภอเหนือบางไผ่นาต่อมาเปลี่ยนเป็นอำเภอบางเลน และดำรงตำแหน่งเจ้าคณะแขวงอำเภอสามแก้วต่อมาเปลี่ยนเป็นอำเภอกำแพงแสนในปัจจุบัน นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเขาจะครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปีการละสังขารของหลวงพ่อทา นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ น่าสนใจนะครับในประวัติของท่านครับ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบๆนะครับ